สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หมีน้อยรถเกี่ยวครับผม อ่ะ เสียเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังไงล่ะป๋าลูกไม่เลยบ่ป๋านี่
อืม
อืม นายช่างบอกว่า บ่ได้ครับ ลูกเก่า แม่นบ่ป๋า
แม่นแม่น
ลูกเก่า เสียแล้ว เออ นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุที่รถบ่ใครได้ขี่เด้อพี่น้องเด้อ รถจอดโดนๆบ่ใครได้ ขี่ เสียได้คือกันครับ นะครับ อะไรบางอย่างนี่เสียได้เลยนะครับ อันนี้คือปั๊มนะครับ ปั๊มเบรกล่าง อันนี้ลูกใหม่ครับผม ยกลูกใหม่ นะครับ แพงอยู่ได้ครับ พันกว่าบาทพุ่นเด้ เห็นว่านี่ นะครับผม นี่สาเหตุที่ว่ารถผมบ่ใครได้ขี่นะครับ ใส่นอลูกเก่ามัน
ได้แล้ว
อันนี้ปั๊มบน นะครับ นี่ปั๊มบน ปั๊มบนยังดีครับผม ถอดมาเช็คแล้ว เสื้อ นะครับ เสื้อยังดี บ่เป็นรอยนะครับ แต่ว่าปั๊มเก่านี่ เบิ่งแล้วครับ อันนี้ปั๊มเก่าครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งที่ อืม ปั๊มเก่า รถบ่ใครได้ขี่บ่ใครได้ขยับลูกสูบนะครับ สำหรับปั๊มขาดล่างเนาะพี่น้อง อ่า มันก็สิเกิด สนิมนะครับ คล้ายๆว่าว่างยาเจ้าของนะครับ ว่างยาตนเอง เจ้าของรถว่างยาเจ้าของ ว่างยาเจ้าของรถเองนะครับ มันเกิดสนิม ข้างในเนาะครับ บ่ลูกสูบเราบ่ได้ขยับ อืม นี่เด้อพี่น้อง ปัญหา ปัญหาครับ ปัญหานี้ต้องแก้ไขแบบไหน อันนี้คือสาเหตุเหมือนผมวางยาเจ้าของนะครับ รถบ่ใครได้ขี่ บ่ใครได้ขับ มันก็เฮ็ดให้เสื้อ เสื้อปั๊มเบรกนะครับผม เกิดสนิม อ่า พอเฮาไปโดนๆเฮาไปขี่นะครับ บาดนี้มันก็ ลูกสูบมันก็ทำงานบ่เต็มที่นะครับ มันเป็นห้อยว่า เสื้อสูบมันมีสนิมข้างใน นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง พี่น้อง มันต้องส่องใส่แดดเนาะจังเห็นเนาะ อืม บ่เห็นคือเก่าล่ะ มัน นี่คันผมแนมด้วยตาเปล่ามันเห็นนะครับ บ่หายมันเกิดสนิม เป็นห้อยนะครับ เป็นร่อง อ่ะ ตอนนี้ก็ให้ช่างเพิ่นจัดการนะครับผม สิเฮ็ดเองเครื่องมือก็บ่มี โอ้ลูกนี่แพงอยู่เด้ครับพันกว่าบาทพุ่นเด้ โอ้ย นี่ก็ปั๊มบนปั๊มบนนี่ถอดมาเช็ค นะครับเพื่อความแน่นอนเพื่อความ มั่นใจนะครับ ปั๊มปั๊มบนยังดี อืม เช็คสภาพทั่วไปครับดูแลกันไป จังได้มันเป็นเฮาก็ต้องยอมเสียเงินเนาะป๋าเนาะ
ครับ
<laughs>
นี่ดิคนนี้
ฮะ
นี่ขี่รถมาเมื่อกี้
ไป
ที่ออกไปว่าหนามมีป่าใช่ไหม
เออ
นี่แหละมาเมื่อกี้
บ่ เราคนชัยภูมิเด้
เออ
เออ
โมแวนเพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์บ่
เออ เปิดร้านเอง
อืม มันเกิดแล้วก็ต้องยอมเสียเงินนะครับบ่เสียก็บ่เซา ฮ่า ปั๊มบนก็ถอดแล้ว ดูแลกันไปครับพี่น้อง เออ รวมๆค่าแรงค่าหยังก็สิอยู่ประมาณ สองพัน กว่า อ่ะบ่เป็นหยังดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เครื่องมือช่างเพิ่นเต็มอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็สิไปเปลี่ยนยางแล้วครับผมขั้นตอนต่อไปบาดนี้ นะครับยางมันก็ดอกยังดีอยู่แต่รถบ่ค่อยได้ขี่ครับยางมันก็ หลายปีแล้ว เห็นว่าดอกยังดีนี่เห็นบ่ลายยังดีอยู่พี่น้องร่องยังลึก นะครับแต่ว่าผมต้องเปลี่ยนคือกัน เพราะหยังเพราะมันเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง ในร่องมันเริ่มแตกเลยครับเห็นบ่ เฮาแล่นทางไกลอากาศร้อนๆ โอ้เสียวนะครับผมอันตราย อันตรายคือกันนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ร่องมันยังลึกแต่ว่ามันเริ่มแตกลายง่าแล้ว เนี่ยเริ่มแตกลายง่าครับ จะให้เบิ่งชัดๆเลย โอ้ แต่ว่ายางหน้าคู่หน้าผมเปลี่ยนมาแล้วเหลือคู่หลัง ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนอีกแล้วคู่หลัง เป็นคือกันทั้งสองข้างนะครับ ข้างขวาก็เป็นข้างซ้ายก็เป็น ข้างซ้ายก็ แตกลายง่าคือกันนะครับในร่องมันแตกนะครับ ถ้าเราวิ่งทางไกลเป็นสี่ร้อยห้าร้อยกิโลจั่งซี้ก็ มันก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผมต้องไปเปลี่ยนอีกแล้ว มันสิแตกต่างกันกับคู่หน้านะครับ
เฮียทำดีๆนะนี่พี่เขาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
<laughs> คู่หน้านี่เปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งแล้ว ยังดียังดี สรุปแล้วต้องเปลี่ยนยางคู่หลังนำครับผม เพื่อเดินทางไกลนำแน่เนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราในการขับขี่ ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องหมีน้อยรถเกี่ยวครับผมพี่น้องอ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ